เลือกสวนไร่นากับหมูหมากาไก่ เป็นคำที่พูดติดปากคนไทยมาแต่ไหนแต่ไร หมายถึงการที่คนไทยคุ้นเคยกับวิถีชีวิตครัวเรือนที่ปลูกข้าว มีสวนผลไม้ สวนผัก มีทั้งสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน และเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหาร บ่งบอกถึงการทำกิจกรรมทางเกษตรที่ผสมผสานกันของบรรพบุรุษเรา แต่สิ่งนี้ก็แปรเปลี่ยนไปเมื่อการพัฒนาเศรษฐกิจแบบการค้าเข้ามาแทนที่ เกษตรกรต้องการที่ดินและทรัพยากรการผลิตอื่นๆมากขึ้น เพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยว จนต้องมีการแบ่งแยกเป็นชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน หรือเกษตรกรในสาขาอื่น เมืองไทยในยุคของการส่งออกสินค้าเกษตร ข้าวเป็นสินค้าเกษตรส่งออกอันดับหนึ่งมาตลอดจนถึงปัจจุบัน อาชีพทำนาจึงเป็นอาชีพสำคัญยิ่งของคนไทยที่สืบทอดมานาน ควบคู่กับวิถีความเป็นอยู่แบบชนบทที่เรียบง่าย ปรุงแต่งน้อย ใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ต่อมาภายหลังการใช้แนวคิดปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อการค้า มีการใช้สารเคมีทั้งปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช ทั้งแมลงและวัชพืช ในความหมายของเกษตรกรรมแผนใหม่ การทำนาไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นเหมือนก่อนหน้า เนื่องจากมนุษย์ระรานปรับเปลี่ยนธรรมชาติอย่างมาก ทำให้ระบบนิเวศ สภาพดิน น้ำ และสิ่งมีชีวิตที่เกื้อกูลกัน ขาดสมดุลทางธรรมชาติ รวมทั้งสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนไปจากปกติทำให้โดยรวมแล้วผลผลิตเกษตรตกต่ำลง ต้นทุนสูงขึ้น ในขณะที่มีความเสี่ยงกับราคาผลผลิตที่ขาดอำนาจการต่อรอง เกษตรกรจึงอยู่กับหนี้สินที่ไม่จบสิ้น ที่บ้านไร่พัฒนา ตำบลนิคมลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี บ้านเกิดของชัยยาเพชรสุข เด็กหนุ่มจากครอบครัวชาวนาที่อดออม ดิ้นรนเล่าเรียนจนจบการศึกษา แล้วจากนาสู่เมือง มีหน้าที่การงานที่ดี ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ เรียนรู้การแข่งขันในทุกด้าน ซึ่งต้องชนะ จึงจะได้สิ่งที่มุ่งหวัง ชัยยาอยู่กับปัญหาของสังคมเมืองอยู่ระยะหนึ่ง ก็หวนคิดถึงบ้านเกิด คิดทบทวนวันเวลาที่ผ่านมา แล้วค้นพบบางสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิต
พ่อแม่ส่งไปเรียนเพื่อที่จะให้หนีจากนาตรงนี้ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเขาคิดกันยังไงนะครับคือเขาจะให้คิดว่าให้เราหนีจากนาเพื่อจะไปยกหาแต่เงินเงินเงินตัวเงินเป็นตัวสำคัญ แต่ที่จริงแล้วผมไปเจอแล้วมันไม่ใช่
จากแรงบันดาลใจดังกล่าว ทำให้คนหนุ่มอย่างชัยยา ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะกลับมาพลิกฟื้นผืนนา ให้หลุดพ้นจากวงจรหนี้สิน ด้วยการค้นหาต้นตอของปัญหาและที่ประสบอยู่ ใช้เวลาคิดวิเคราะห์จนได้คำตอบว่า การทำนาเพียงอย่างเดียว และมีรายได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายของครอบครัวที่เกิดขึ้นทั้งปีรายจ่ายที่เกินรายได้ก่อให้เกิดหนี้สินที่ไม่มีวันจบสิ้น
จุดแรกคือเราต้องประเมินตัวเราก่อนนะครับว่าเราอยู่ณจุดไหน กำลังเรามีแค่ไหนทั้งกำลังแรงกำลังทรัพย์ แล้วเราที่จะ ดูซิว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีอะไรบ้าง เราต้องใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ทั้งหมดของเราก่อน ก่อนที่จะไปมองคนอื่นหรือว่ายืมจมูกคนอื่นหายใจเราเริ่มปลูกเริ่มทำเราจะไปขายที่ไหน กินคนเดียวกินหมดไหมอย่างเงี้ยเมื่อเหลือเราจะทำอย่างไรกับส่วนที่เหลือ
ชัยยาได้หันมาศึกษาแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งใจเดินตามรอยพระยุคลบาท แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทดลองทำด้วยตนเอง พยายามจัดแจงทรัพยากรการผลิตที่มีอยู่ ทั้งที่ดิน แหล่งน้ำ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ โดยมีการวางแผนหลังจากคิดไตร่ตรองแล้ว ว่าจะผลิตอะไร อย่างไร เท่าไหร่เพราะอะไร โดยคำนึงถึงทั้งกำลังตนเอง การบริโภคที่จำเป็น และตลาด
เรามาเจอพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพนะครับบอกว่าตามรอยพ่อ เพราะฉะนั้นลองมาย้อนกลับอีกทีหนึ่งพ่อเราเป็นชาวนาเพราะฉะนั้นความพอเพียงของเราก็จะอยู่ที่ ชาวนาแต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้ชาวนามีการพัฒนาขึ้นนะครับผมถึงย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาเพื่อมาดู ตรงนี้ว่าชาวนาขาดทุนเพราะอะไร ชาวนาทำไมต้องเป็นลูกจ้างเขาตลอดตอนแรกเนี่ยหลายๆคนจะดูถูกว่าเราเคยอยู่สบายแล้วจะมาทำงานลำบากนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกฝนตนเอง เขาทำกันยังไงเขาเริ่มกันยังไง แล้วตัวเราเนี่ยทำได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้แล้วเราทำไมจะทำไม่ได้
จากการปรับที่นาเป็นไร่นาสวนผสมอย่างที่คิด ขุดสระไว้หลังบ้าน เป็นแหล่งน้ำสำรองไว้ใช้ในหน้าแล้ง เลี้ยงปลาด้วยวิธีธรรมชาติ เครื่องของรถไถนาที่พักจากการทำนา ใช้เป็นเครื่องสูบน้ำส่งไปเลี้ยงแปลงผักสวนครัวและโรงเพาะเห็ด สั่งข้าวที่เคยถูกทิ้งไว้อย่างไร้ประโยชน์ หลังจากการเก็บเกี่ยวถูกนำไปเลี้ยงวัวและเก็บมูลวัวมาผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นำไปใช้ในแปลงผัก และบำรุงไม้ผล และด้วยการใช้ชีวิตอย่างประหยัด ครอบครัวจึงเกือบจะไม่ต้องซื้ออะไร และมีรายได้เข้าครอบครัวสม่ำเสมอทุกวัน หนึ่งปีผ่านไป หลังการกลับบ้านของชัยยา คืนจากเมืองสู่พื้นนา ท่ามกลางความไม่เข้าใจของเพื่อนบ้าน แต่สำหรับชัยยาแล้ว นี่คือการตั้งหลักใหม่ที่รัดกุม ก่อนก้าวเดินไปในวิถีทางที่เลือกอย่างมั่นใจ ว่าถูกต้องและควรเป็น
ความพอเพียงมันอยู่ตรงไหนความพอเพียงตรงนี้มันอยู่ที่ที่ว่า เราต้องประมาณตนให้ได้ คือว่าตนเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวของเราอยู่ระดับไหนเราจะทำอะไรได้ตรงนั้น ความสามารถของเราแค่ไหนเราต้องเริ่มจากณจุดนั้น
สิ่งที่ชัยยาเลือกที่จะเป็นไม่ได้โดดเดี่ยวแต่เพียงลำพัง เพราะแท้ที่จริงแล้วที่บ้านไร่พัฒนาแห่งนี้ มีเพื่อนบ้านที่ใช้ชีวิตในวิถีเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว อย่างเช่น คุณยายบัวโอชารส ซึ่งปลูกผักสวนครัวทุกอย่างที่ต้องกิน และทุกเช้า คุณยายก็จะเก็บผักที่มี แบ่งกำ มัด ใส่ถุงออกไปขายตามบ้าน จนเป็นที่รู้จักและชินตาคนทั้งหมู่บ้าน
วิ่งขายตามบ้าน เข้าไปถึงบันไดบ้านทุกบ้านวิ่งขายตลอด แล้วหมดทุกวัน
ฉากชีวิตของชัยยาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมชีวิตบ้านไร่พัฒนาที่มีการรวมตัวเรียนรู้ร่วมกันช่วยเหลือพึ่งพากันและร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการแก้ปัญหาที่มองเห็นร่วมกันทั้งการออมเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพและจัดสวัสดิการของชุมชนในรูปของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือผู้นำและคนในชุมชนว่าคิดอย่างไร
หัวใจของชนบทเนี่ยคือมันต้องอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้สำคัญมากเลยถ้าคนไหนไม่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงผมว่าอยู่ในยุคนี้ลำบากฉะนั้นเราก็จึงมีแนวความคิดขึ้นมาว่า เราก็จะทำทำยังไงหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่เศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองได้เราก็เลยจัดทำแผนชุมชนขึ้นมา โดยเราคัดเลือก ปัญหาที่เราควรเราจะทำก่อนเรามีจุดแข็งตรงไหนมีจุดอ่อนตรงไหนเราก็เลือกทำ
โจทย์ของคนบ้านไร่พัฒนาคือชาวบ้านทำนาปลูกข้าวแล้วทำไมจึงวนเวียนอยู่กับการขายข้าวเปลือกราคาถูกเพื่อเอาเงินไปซื้อข้าวสารราคาแพงกินกันตลอดมาโรงสีชุมชนจึงเป็นคำตอบร่วม
คนทุกเราต้องกินข้าวทำไมเราต้องไปซื้อข้าวที่ไกลๆใช่ไหมเราก็มีวัตถุดิบเรามีปลูกข้าวส่วนหนึ่งใช่ไหมเราก็น่าจะสร้างโรงสีเพื่อรับผิดผลตรงนี้มาแล้วก็มาแปรรูปส่วนหนึ่งเราก็รับจ้างตัวไปสองเราก็ซื้อข้าวจากในพื้นที่เนี่ยเราก็มาแปรรูปขายบรรจุถุงขายหนึ่งเราก็ เรามันพอเพียงไปในตัวพอเราเราขายในราคาเป็นธรรมเราซื้อมาถูกเราขายถูกผลกำไรมันก็วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเพราะเราทำระบบสหกรณ์หมดในหมู่บ้านเนี่ยทุกอย่างเราทำเป็นระบบสหกรณ์หมดเราได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งนะมันก็ไม่พอเพียงเราก็ไปซื้อโรงสีเก่าเข้ามา เราก็มาดัดแปลงต่อเติมส่วนที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นเรามีอยู่ก็ดัดแปลงเราแรงงานเราก็ใช้ในท้องถิ่นช่วยกันช่างปูนช่างไม้ ช่างเชื่อมช่างอะไรเราก็ใช้แรงงานทั้งหมดถ้าเราจ้างเขาทั้งหมดโรงสีเนี่ยผมประเมินอยู่ประมาณ ห้าหก แสน ตอนนี้เราทำอยู่ประมาณสามแสนเศษ
ผลก็คือชาวบ้านไร่พัฒนา ได้ร่วมกันเป็นเจ้าของโรงสีชุมชนที่ราคาไม่แพงนัก ชาวบ้านช่วยกันลงทุนลงแรงใช้ฝีมือของคนในท้องถิ่นแม้มีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทเรียนรู้โรงสีก็เดินเครื่องสร้างประโยชน์ได้ตามวัตถุประสงค์ สังคมเล็กๆ อย่างบ้านไร่พัฒนา มีผู้นำที่มองการไกล เข้าใจการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน คิดริเริ่มและเสียสละ รวมศรัทธาชาวบ้าน เป็นความร่วมมืออย่างพร้อมใจกัน สิ่งที่ดีจึงถูกสร้าง สิ่งที่เป็นปัญหาจึงถูกแก้ ชุมชนเรียนรู้และจัดแจงสิ่งที่มีอยู่ บางสิ่งที่เคยละเลย ถูกนำมาทบทวน นำกลับมาใช้ประโยชน์ วิถีชีวิตไทยที่ดำรงอยู่บนพื้นฐานความเรียบง่าย ความเอื้ออาทรต่อกัน ย่อมนำมาซึ่งความสุขอย่างพอเพียงของชุมชนในที่สุด